อ่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ ยังไม่จบเรื่องการคูณนะคะ วิธีต่อไปค่ะจะเป็นการคูณโดยใช้การคูณแนวตั้งและการคูณไขว้นั่นเองอ่ะเรามาดูข้อที่ง่ายก่อนก็คือ มีเลขสองหลักคูณกับเลขสองหลักนะคะ เราก็ตั้งโจทย์ค่ะ หกสิบเก้า คูณ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งวิธีนี้นะคะแนะนำว่าเวลาคูณเราใช้สีนิดนึง เราจะได้ไม่งงนะอ่ะขั้นที่หนึ่งค่ะ เอาหลักหน่วยคูณกันก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น สี่คูณเก้าได้ สามสิบหก ถ้าเกิดว่ามันเกินหลักหน่วยเราก็ใส่การห้อยเลขกะเอานะคะ ก็จะกลายเป็น หก ห้อยสาม ต่อไป สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ พอเกิดการที่ สี่คูณหก แล้วเราก็ต้องไขว้แบบกากบาทอะเนาะ เจ็ดคูณเก้าได้ หกสิบสาม ค่ะ แล้วเราก็นำ ยี่สิบสี่ กับ หกสิบสาม มาบวกกัน ซึ่งก็ได้ แปดสิบเจ็ด อ่ะ แปดสิบเจ็ด ใส่ยังไงก็ใส่ เจ็ด ค่ะ แล้วก็ห้อย แปด ไว้ ถัดไป ก็จะกลายเป็น เจ็ดคูณหก ค่ะ ได้ สี่สิบสอง ก็ใส่ สอง แล้วห้อย สี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เสร็จสิ้นของขั้นตอนการคูณเลขสองหลักกับเลขสองหลักนะ อ่ะ จากนั้นค่ะ เราจะมาทำการให้เขาบวกกัน แต่บวกยังไงคะ บวกในแนวเฉียงค่ะ เฉียงลงมานะคะ อ่ะ หลักแรกเลย หลักแรกเลยไม่ต้องไปบวกกับใครนะ ก็คือไอ้ตัวนี้ค่ะ ดึงลงมาได้ หก หลักถัดไปค่ะ สีชมพูที่แนวทแยง เจ็ดบวกสาม ได้ จุด ศูนย์ อย่าลืมจุดนะคะลูก จุดไปบวกกับสองได้ สาม บวกแปด ได้จุด หนึ่ง แล้วเราก็ไม่ลืมจุดที่จะบวกหลักถัดไปนะคะ มีหนึ่งจุดบวกสี่เป็น ห้า จบแล้ว อะไรจะง่ายขนาดนี้ เราก็เลยได้คำตอบของข้อนี้เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยหก เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ จะเริ่ม advance ขึ้นนิดนึง ก็คือมี สาม หลักคูณกับ สาม หลักนะ เราตั้งโจทย์นะคะ หกร้อยแปดสิบห้า คูณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สามหลักคูณสามหลักตั้งสตินิดนึงค่ะ แล้วมันจะง่ายไปเองนะคะ อ้าว ขั้นแรกค่ะ เหมือนเดิม เอาหลักหน่วยคูณกันค่ะ ก็คือเป็นหน้าที่ของเลขหกก่อน หก เอาไปคูณนะคะ หก ห้า ได้ สามสิบ ค่ะ เราก็ใส่ศูนย์ห้อยสาม จากนั้นค่ะ หก ยังไม่หมดหน้าที่นะคะ คูณตรงขึ้นไปแล้ว ต่อไปคูณเฉียงค่ะ หก แปด สี่สิบแปด พอมีหกคูณแปดได้เจ็ดก็คูณห้าได้นะ เจ็ด ห้า สามสิบห้าค่ะ จากนั้นเราเอาสีม่วง สี่สิบแปด บวก สามสิบห้า ได้ แปดสิบสาม เราไปเขียนช่องถัดไป แปดสาม ก็ใส่สาม แล้วก็ ห้อยแปด วิธีนี้สำคัญที่สำคัญก็คือนักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้แม่น นอกจากนั้นก็คือต้องบวกเลขให้แม่นด้วยนะคะ ต่อไปครูจูนจะเปลี่ยนสีนะ เมื่อสักครู่นี้หกคูณห้า หกคูณแปด ต่อไปที่เหลือก็คือหกคูณหก ได้สามสิบหก พอมีหกคูณมาถึงหกได้ สี่ก็ต้องกลับไปคูณห้าค่ะ สี่ ห้า ได้ยี่สิบ จากนั้นตรงกลางปล่อยไว้ทำไมล่ะคะ เนาะ เจ็ดคูณแปดก็ได้ห้าสิบหกค่ะ จากนั้นหนูเอาสีส้ม สามตัวนี้ มา บวกกัน ซึ่งบวกแล้วได้หนึ่งร้อยสิบสอง ทีนี้จะใส่ยังไงล่ะนี่ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ง่ายมากค่ะ ก็ใส่สอง ใส่หนึ่ง แล้วก็ใส่หนึ่งไงคะ เป็นหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะ อืม พอหกคูณขึ้นไปถึงเลขหกแล้ว แสดงว่ามันหมดหน้าที่มันแล้วล่ะ ต่อไปต้องเป็นหน้าที่ของเจ็ดแทน แต่สังเกตไหมเมื่อสักครู่นี้ เจ็ดเนี่ยได้ขึ้นไปคูณกับแปดแล้วไง เจ็ดก็เลยต้องเปลี่ยนไปคูณกับหกนะคะ ย้ายไปคูณกับหก เจ็ด หก สี่สิบสอง พอเจ็ดคูณหกได้ก็กากบาทค่ะ สี่คูณแปดได้ สามสิบสอง เราก็เลยเอาสีเขียวบวกกัน สี่สิบสอง บวก สามสิบสอง ได้ เจ็ดสิบสี่ เนาะ อ่ะ เจ็ดสิบสี่ ใส่ยังไงคะ ใส่สี่ห้อยเจ็ด อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วทีนี้เราดูซิ เจ็ดคูณเสร็จหรือยัง เมื่อกี้เจ็ดคูณไปถึงนี่แล้ว แล้วไม่มีตัวนี้ให้คูณไง เพราะฉะนั้นหมดหน้าที่ของเจ็ดแล้วค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของสี่ สี่คูณอะไร สี่ยังไม่เคยคูณหกเลย สี่ก็เลยไปคูณหกได้ ยี่สิบสี่ ก็ใส่สี่ห้อยสอง ทีเนี้ยหมดแล้ว หมดแล้ว หมดหน้าที่ของสี่แล้ว หมดทุกสิ่งอย่าง เราก็ขีดเส้นค่ะ จากนั้นเรามาดูซิว่าเราจะเอาตรงไหนมาบวกกัน มันก็เกิดจากการที่ เอาแนวเฉียงตรงนี้นะคะ บวกกัน แต่อันนี้พิเศษหน่อยค่ะ สามตัวบวกมาถึงหนึ่งเลยนะ อ่ะ บวกกัน หลักสุดท้ายได้ศูนย์ใส่ศูนย์ สามบวกสามได้หก แปดบวกสองได้จุดศูนย์ อย่าลืมเอาหนึ่งไปทดนะ หนึ่งบวกสี่เป็น ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ไม่มีทดแล้วนะ ไปหลักที่มีสามตัว สี่บวกเจ็ดได้จุดหนึ่ง บวกหนึ่งได้ สอง จุดไปบวกกับสองตัว ตัวหน้าสุดก็เลยได้สามค่ะ จึงได้คำตอบมาว่า สาม สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ เดี๋ยวขอครูจูนขีดเส้นสักแป๊บหนึ่ง สาม สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ นั่นเองนะคะ ค่อยๆคูณนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปยังคงเป็นเรื่องของการ คูณแนวตั้งและคูณไขว้เนาะ แต่ เป็นเลขเยอะๆ เราก็เลยเปลี่ยนให้เป็นนิขิลัมก่อนนะคะ แปดตัวนี้ให้ทบสิบได้บาร์สอง อันนี้ทบเก้าได้บาร์หนึ่ง แล้วข้างหน้าทำไง ใส่หนึ่งนะคะ ต่อไป เจ็ดทบสิบได้บาร์สาม เก้าทบ เก้าได้ศูนย์ ข้างหน้าเติมหนึ่งนะ ทำหลายครั้งและไม่ลืมแล้ว อ่ะ เราก็เลยเอาโจทย์ไปใส่เป็นหนึ่ง บาร์หนึ่ง บาร์สอง หนึ่ง ศูนย์ บาร์สาม อ่ะ ทีนี้เริ่มค่ะ เริ่มคูณค่ะ ตรงนี้คูณให้ระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามีบาร์ด้วย อ่ะ เริ่มที่ บาร์สามเลย บาร์สามคูณบาร์สองได้ หก ต่อไป บาร์สามก็ไปคูณหนึ่งได้ คูณบาร์หนึ่งได้สาม ศูนย์ก็เลยคูณบาร์สองได้ศูนย์ค่ะ เอาสีเขียวบวกกันได้สาม ต่อไปยังไม่หมดหน้าที่ของบาร์สามนะ บาร์สามก็เลยไปคูณหนึ่งค่ะ ได้บาร์สาม พอคูณหนึ่งได้หนึ่งตัวนี้ก็เลยต้องไปคูณกับบาร์สองค่ะ ได้บาร์สอง จากนั้นตรงกลางอย่าปล่อยให้เขาว่าง ก็เลยคูณศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะ เราก็เลยเอาสีส้มเนี่ย สีส้มตรงเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ย สีส้มบวกกันเป็น บาร์ห้า อ่ะ รู้สึกว่าจะหมดหน้าที่ของสามแล้วล่ะนะคะ หมดหน้าที่ของสามเป็นหน้าที่ของศูนย์ค่ะ แต่ทีนี้ศูนย์ได้คูณหนึ่ง บาร์หนึ่งเข้าไปแล้ว ศูนย์ก็เลยต้องมาคูณกับอันนี้นะ ก็เป็นศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งก็เลยไปคูณกับบาร์หนึ่งค่ะ ได้บาร์หนึ่ง สังเกตนะคะ ครูจูนจะใช้สีนะ มันจะได้บวกกันได้ถูกต้อง ศูนย์บวกบาร์หนึ่งได้ บาร์หนึ่ง อ่า ขออภัยนะ อ่ะ หมดหน้าที่ของศูนย์อีกแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของ หนึ่งค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งเนาะ แต่อันเนี้ยมันยังไม่ใช่คำตอบ เนื่องจากมันยังติดบาร์อยู่ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเลขฐาน สิบ ค่ะ เปลี่ยนยังไงนะ หก ไม่มีบาร์ สาม ไม่มีบาร์ ห้า เริ่มมีบาร์แล้วจ้ะ พอเริ่มมีบาร์ปุ๊บ ทบสิบเลยค่ะ ได้ห้า ตัวถัดไปจ้ะ ทบเก้านะคะ ได้แปด ตัวถัดไปไม่มีบาร์ค่ะ ลดลงหนึ่งเหลือศูนย์ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เราก็ขีดเส้นนะคะให้เรียบร้อย จากนั้นเราเอาคำตอบมาใส่ค่ะ เมื่อกี้เราหาคำตอบได้อะไร แปดพัน ห้าร้อยสามสิบหก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ยังคงอยู่ในเรื่องการคูณไขว้แล้วก็ คูณ แนวตั้งและการคูณไขว้เนาะ แต่ยังเป็นนิคีลัมนะคะ อ่า เราเริ่มเปลี่ยนค่ะ เจ็ดตัวนี้ทบสิบค่ะ เป็นบาร์ สาม ห้าตัวนี้ ถ้าบวกเพิ่มหนึ่ง มันจะเกินห้า เพราะฉะนั้นให้เราทบเก้าค่ะ ได้บาร์สี่ สาม สองตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามหมดเลย ต่อไป เจ็ดทบสิบ ได้บาร์สาม เก้าทบเก้าได้ศูนย์ สามก็เลยเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ค่ะ ได้แล้วนะ อ่ะ เราก็เอาตัวเลขไปใส่ค่ะ สาม บาร์สี่ แล้วก็บาร์สาม คูณกับ สี่ ศูนย์ บาร์สาม อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง บาร์สาม คูณกับบาร์สาม บาร์คูณบาร์ บาร์หมดไปได้เก้า เอ๊ะ ข้อนี้มีเซนส์ว่าเดี๋ยวตัวมันจะลอยๆนิดนึง มีการห้อยก็เลยเขียนเลขเก้าให้ลอยขึ้นนิดนึงนะคะ ต่อไป สาม ไปคูณกับบาร์สามคูณบาร์สี่ได้ บาร์สามคูณบาร์สี่ได้สิบสอง ศูนย์ คูณกับอะไรก็ได้ ศูนย์ เอาตัวเลขที่เป็นสีม่วงบวกกันก็ได้ สิบสอง สิบสอง ใส่ยังไง ใส่สอง ห้อยหนึ่ง ต่อไป สาม ยังไม่หมด บาร์สามยังไม่หมดหน้าที่ เอาไปคูณสาม ได้บาร์เก้า สี่ ก็คูณบาร์สาม ได้บาร์ สิบสอง จากนั้น ศูนย์ คูณบาร์สี่ ก็ได้ ศูนย์ เราเอาสีเขียวอ่อนมาบวกกัน บาร์เก้า บวกบาร์สิบสอง ก็ได้บาร์ยี่สิบเอ็ด ใส่ยังไง บาร์ยี่สิบเอ็ด ก็มีบาร์หนึ่ง แล้วก็ห้อยบาร์สองนะคะ ต่อไปค่ะ รู้สึกว่าจะหมดหน้าที่ของ สาม เข้าไปแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของ ศูนย์ ศูนย์ คูณ สาม ศูนย์ สี่ คูณบาร์สี่ได้ บาร์สิบหก นะ อ่ะ เราเอาสีส้มมาบวกกัน ศูนย์ บวกอะไรก็ได้เท่าเดิมก็เป็นบาร์ สิบหก หมดหน้าที่ของ ศูนย์ แล้วเป็นหน้าที่ของ สี่ สี่คูณสามได้ สิบสอง สิบสอง ใส่ยังไง สอง แล้วก็ห้อยหนึ่งนะคะ จากนั้น ถ้ามีลักษณะนี้ให้เราบวกกันแนวทะแยง บวกลงมาก่อน เก้า ไม่ต้องบวกกับใครเนาะ สองก็ไม่ต้องบวกเนาะ บาร์หนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ บาร์หกบวกบาร์สองได้บาร์แปด สองบวกบาร์หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งตัวข้างหน้าก็ดึงลงมาค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายครูจูนก็ไม่ขีดสองเส้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแปลงค่ะเก้าตัวข้างหลัง เนี่ยแปลงได้หลายตัว เก้า สอง ศูนย์ เป็นอย่างนี้เลยเนาะพอถึงบาร์แปดบาร์แปดแปลงยังไงให้ทบสิบ ได้สอง แล้วหนึ่งแปลงยังไง หนึ่งก็ลดลงหนึ่งเหลือศูนย์พอลดลงหนึ่งปุ๊บหมดรอบค่ะตัวต่อไปเขียนเหมือนเดิมได้เลยก็เป็นหนึ่งจบแล้ว คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนสองพัน กับ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะดูแล้วไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปเป็นวิธีสุดท้ายค่ะเรียกว่าวิธีเบี่ยงฐาน อ่าวิธีเบี่ยงฐานเราก็ต้องก่อนอื่นเราดูก่อนว่าในโจทย์ของเราเราจะใช้ฐานอะไรซึ่งฐานทั่วไปมันจะมีฐานเป็นสิบ เป็นร้อยแล้วก็เป็น หนึ่งพัน อันนี้คือฐานปกตินะคะซึ่งข้อ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสองคูณเก้าสิบเจ็ด เราเลือกฐานก่อนลูกใส่ฐานไว้ แน่นอนว่าเราจะใช้ฐานร้อยพอเห็นฐานร้อยให้ลูก ไม่ขี้เกียจนะขีดไว้นิดนึงฐานร้อยมีศูนย์สองตัวเพราะฉะนั้นในช่องตรงนี้เราจะต้องใส่เลขสองตำแหน่งเพราะตามศูนย์สองตัวที่เรามีนะคะอ่าเราก็ใส่ตรงนี้เป็น โจทย์ หนึ่งศูนย์สองคูณเก้าสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่งร้อยสองมีต้นกำเนิดมาจากฐานร้อยบวกสองนั่นเองแต่บวกสองไม่ได้ค่ะเพราะอย่างที่คุณจุนไฮไลท์สีเขียวจำได้ไหมต้องใส่สองตำแหน่งก็เลยบวกศูนย์สอง ต่อไป เก้าสิบเจ็ด เกิดจากหนึ่งร้อยลบสามอย่างที่บอกต้องใส่สองตำแหน่งก็ต้องเป็นลบศูนย์สามนะคะ จากนั้นเราเอา ตรงนี้คูณกัน จริงๆมันก็คือเครื่องหมายคูณอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ สอง สองคือบวกคูณลบ สองคูณลบสามก็ได้ลบหกแต่ อย่าลืมว่าเราต้องใส่สองตำแหน่งเราก็เลยใส่ ศูนย์ บาร์หกนะ จูนลืมขั้นตรงนี้นิดนึง โอเค จากนั้นค่ะ ลูกจะเอา หนึ่งร้อยสอง ลบ ศูนย์สาม หรือลูกจะเอา เก้าสิบเจ็ด บวก ศูนย์สอง ก็ได้ ครูจูนชอบ มันขึ้นแต่กับข้อนะ บางทีก็บวก บางทีก็ลบ เราดูว่าอันไหนง่ายกว่า ครูจูนว่าข้อนี้เอา เก้าสิบเจ็ด บวก สอง ง่ายกว่า ก็เป็น เก้าสิบเก้า อ่า ได้แล้ว เนี่ยแหละ เราจะใกล้ได้คำตอบแล้วนะ เราก็เลยไปสรุปค่ะ สรุปว่า หนึ่งร้อยสอง คูณ เก้าสิบเจ็ด คำตอบที่ได้ก็จะเป็น เก้า เก้า ศูนย์ บาร์หก พอติดบาร์เราต้องเปลี่ยนเป็นฐานสิบค่ะ อ้าว บาร์หกตัวนี้เปลี่ยนเป็น สี่ ศูนย์ตัวนี้ลดลง หนึ่ง ไม่ได้ มันก็เลยต้องทบ เก้า แทน ทบ เก้า ได้ เก้า พอมาถึง เก้า ต้องทำหน้าที่ลดลง หนึ่ง แทนเหลือ แปด พอมีการลดเกิดขึ้น ตัดวงจร ขึ้นวงจรใหม่ มีเลขอะไรเราก็เริ่มทำใหม่ พอดีเป็นเลข เก้า ที่ไม่มีบาร์เราก็เลยตอบแล้วค่ะ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สิบสอง ข้อสุดท้ายแล้วที่ครูจูนจะทวนให้นะ สี่สิบสี่ คูณ สามสิบแปด เดี๋ยวเรามองย้อนกลับไปก่อน ครูจูนบอกว่าฐานที่เขามีให้อ่ะ เขาจะมี สิบ ร้อย พันเนาะ แต่ สี่สิบสี่ กับ สามสิบแปด เราจะเลือกฐานอะไร ไม่มีในไฮไลท์สีฟ้าเลย เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าการใช้ฐานอื่นๆ ก็คือฐาน สี่สิบ ทั้ง สี่สิบสี่ และ สามสิบแปด มันใกล้เคียงกับ สี่สิบ นะคะ แต่ สี่สิบ มีต้นกำเนิดมาจากฐาน สิบ ค่ะ ฐาน สิบ ทำอะไรอยู่คะ คูณ สี่ ค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้อง จำไว้ก็คือ ตรงนี้มี ศูนย์ แสดงว่าหลักนี้เราจะใส่ได้แค่ หนึ่ง ตำแหน่งนะ เพราะมี ศูนย์ ตัวเดียว จากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ตรงนี้ค่ะ มีเลข สี่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม อย่าลืมคูณ สี่ ด้วย ครูจูนไฮไลท์ไว้ด้วยสีฟ้า เช่นเดียวกับเลข สี่ นะ อ่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ สี่สิบสี่ สามสิบแปด สี่สิบสี่ มีต้นกำเนิดมาจาก สี่สิบ แล้วทำไมคะ บวกอีก สี่ ใส่ถูกหรือเปล่า บวก สี่ ถูกแล้ว เพราะจำได้ไหม ตรงนี้เราบอกว่ามี ศูนย์ หนึ่ง ตัวก็ใส่ได้ หนึ่ง ตำแหน่งพอนะคะ ต่อไป สามสิบแปด เกิดจาก สี่สิบ ลบ สอง นั่นเอง อ้าว เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัว ที่จะหาคำตอบแล้ว อันนี้ขีดขั้นนิดนึง อ่า พร้อมค่ะ ลบสองคูณบวกสี่ได้ลบแปดหรือเวลาใส่เราใส่เป็นบาร์แปดนะ จากนั้นค่ะ หนูจะนำ สี่สิบสี่ มาลบสองก็ได้ หรือจะเอา สามสิบแปด บวกสี่ก็ได้คำตอบที่ได้เท่ากัน อ้าว ข้อนี้ครูจูนว่าลบง่ายกว่า สี่สิบสี่ ลบสอง ได้ สี่สิบสอง จำได้ไหมที่ไฮไลท์สีฟ้าบอกว่ายังไง ก็คือต้องเอา สี่สิบสอง ตรงนี้ไปคูณกับที่ครูจูนไฮไลท์สีฟ้าก็คือเลขสี่นะ อ้าว คูณได้เท่าไหร่ สี่คูณสองได้แปด สี่คูณสี่ได้สิบหก ไม่ได้ ไม่ต้องมีทดเลยง่ายดี ดังนั้นคำตอบที่ได้จาก สี่สิบสอง มันไม่ได้ สี่สิบสอง แล้วต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งหกแปด ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นบาร์แปดนะคะ ก็คือเอาจากตรงนี้ไปใช้นั่นเองก็คือ หนึ่งหกแปด แล้วต่อด้วยบาร์แปด พอมีบาร์เปลี่ยนเป็นฐานสิบค่ะ บาร์แปดเปลี่ยนเป็นสอง แปดข้างหน้าก็เลยลดลงหนึ่งเหลือเจ็ด หกตัวนี้หน้าตาเหมือนเดิม หนึ่งหน้าตาเหมือนเดิมตอบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทวนนะคะ จะได้ทำข้อสอบได้คะแนนดีๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ